สนับสนุนโดยโตโยต้าเชียงใหม่ เลือกรถยนต์โตโยต้าต้องที่โตโยต้าเชียงใหม่ทั้งเจ็ดสาขา ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า มีคำถามว่ารถยนต์ สี่คูณสี่ ทั้งหลายนะครับที่เป็นรุ่นที่มี diff lock ที่ล้อคู่หลัง ไม่ว่าจะเป็น Rocco นะครับ V-Cross Titan นะครับ Pajero แล้วก็ Ranger ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor Ranger Wildtrak เอาเป็นว่ารุ่นที่มี diff lock นะครับที่ล้อคู่หลังที่มาพร้อมกับการซื้อจากโรงงานเลยนะครับที่เราใช้ใช้กันทุกท่านเนี่ยนะครับ มันมี diff lock ที่ล้อคู่หลังเนี่ยที่สั่งการด้วยไฟฟ้าเนี่ยครับแล้วล้อหน้ามันเป็นยังไงนะครับ ผมเองนะครับก็เข้าใจมาตลอดว่า เมื่อเรายิง diff lock ล้อหน้าจะเป็นอิสระ นะครับ ข้อสันนิษฐานของผมนี่ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นะครับผมก็เพิ่งมาเจอ ผู้ใช้โซเชียลท่านหนึ่งบอกว่า ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ใน พวก Ford Ranger ผมก็เอ๊ะแปลกใจนะครับทำให้มาศึกษาระบบนี้ นะครับอย่าง จริงจังเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการยิง diff lock ล้อหลังเนี่ยนะครับมันต้องหมุนลอยล้อต้องหมุนลอยนะครับล้อหน้าเนี่ยถ้าก็ต้องหมุนอิสระนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยล็อก นะครับเฟืองท้ายนะครับล้อหน้าล้อหลังซ้ายกับล้อ หลังขวาเป็นเหล็กเหมือนเป็นเส้นเดียวกันแล้วก็หมุนนะครับหมุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลดพลังทุกๆอย่างนะครับ แต่ทาง Ranger นะครับ เขาบอกว่าเขามี Brake Traction ผมก็คิดไว้คร่าวๆนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะ brake traction นี่ เออถ้าพูดถึงยิง diff lock มาล้อหน้าก็อิสระถ้าเกิดล้อหนึ่งแขวนนะครับ อีกล้อหนึ่งก็หมุนลอยอีกล้อหนึ่งพูดง่ายๆถ้ากดหนักๆนะครับอีกล้อหนึ่งก็หมุนลอยมันไม่มีอะไรช่วยเลยเหรอนะครับ ก็สรุปทาง Ranger เขาสรุปมาว่าของเขามี brake traction ผมก็มากลับมาดูเจ้า Rocco นะครับสีแดงเนี่ยของของผมว่ามันมี brake traction ไหม อันนี้ดูจากทิปนะครับยังไม่ได้ทดสอบจริงจังนะครับบนเส้นทางโคลนนะครับขึ้นริมตลิ่งนะครับสังเกตว่ามุมแค่นี้ทำไมขึ้นยากผมมายืนนอกรถด้วยนะครับผมต้องการยืนเพื่อจะดูลักษณะการหมุนของล้อนะครับประสบการณ์ของผมส่วนใหญ่นะครับ มาจากการยืนนอกรถนะครับแล้วดูนะครับรถยนต์ยี่ห้ออื่นนะครับดูล้อหมุนนะครับสมัยก่อนก็ดูแต่ว่า diff lock มันปั่นที่ล้อหลังเดี๋ยวนี้ต้องมานั่งสังเกตที่ล้อคู่หน้า ว่า ล้อคู่หน้ามีการจับแบบกึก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 ไหมถ้ามีนะครับในโหมด สี่ แอล ที่ยิง diff lock หลังก็แสดงว่าล้อหน้ามี brake traction ด้วยนะครับจะลองได้ดีต้องไปลองในลักษณะของทางแห้งๆนะครับแล้วดันให้ล้อลอยนะครับจะดันให้ล้อหน้าหรือล้อ ล้อหน้าซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับที่ให้มีลักษณะลอยข้างหนึ่งกดข้างหนึ่งแล้วดูนะครับล้อที่ลอยเนี่ยมันหมุนเป็นจังหวะหรือหมุนติ้วๆนะครับถ้าหมุนเป็นจังหวะแสดงว่า มันมี brake traction มาให้นะครับไม่ใช่การหมุนแบบ อิสระนะครับตามที่ผมเข้าใจ คราวนี้นะครับผมกลับมาดูเจ้า Red Rocco ของผมเองนะครับนะครับในภาพคลิปนี้นะครับผมสังเกตแล้วก็มีการ ใช้ภาพช้าเข้ามา เกี่ยวข้องนะครับจะเห็นว่าล้อหน้าซ้าย นะครับไม่หมุนเลยนะครับไม่หมุนเลยนะครับ ส่วนล้อหน้า นะครับ ขวาหมุนฟรีนะครับหมุนฟรีเพราะว่ามันมีความเอียงเกิดมาเกิดขึ้นมานะครับ ล้อหน้าซ้ายจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะต้องหมุนแบบกึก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 หรือช่วยหมุนบ้างนะครับอันนี้ไม่หมุนเลยนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ว่า Rocco ไม่มี brake traction เมื่อยิง diff lock นะครับ อันนี้แค่สันนิษฐานนะครับ ไว้จะมีโอกาสจะมีทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทาง Ranger เขา ส่วนใหญ่สมาชิกที่ใช้เขายืนยันนะครับจากภาพนะครับ ผมเองก็เขาส่งส่งภาพนั้นให้ผมดูด้วยนะ ผมก็ยืนยันว่าเออใช่มันมีจริงๆนะครับ มันมีจริงๆ brake brake traction ใน ตัว Ranger นะครับ แล้วถามเขาว่า brake traction เนี่ยมันเพียงพอไหมนะครับ มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าสถานการณ์มันก็ยังดีที่ล้อคู่หน้าไม่อิสระไงครับนะครับ แต่ของ Toyota เนี่ยเป็นค่ายเดียวที่โทษทีนะครับ เวลาปิด traction control นะ ปิด สี่ แอล เนี่ยมันสามารถเลือกเปิดและปิดได้นะครับ Toyota เป็นอย่างนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรถ แม้แต่ ตัว Corolla Cross นะครับ เอส ยู วี สี่คูณสอง นะครับ เมื่อเลือกปิด traction control นะครับ ที่ล้อคู่หน้า พอแขวนนิดหน่อยก็หมุนฟรีเลยอิสระเลย ไม่มีระบบอะไรเปิดมาช่วยแบบอัตโนมัติเลยนะครับ จนต้องเปิดคืน traction control มันถึงจะปีนป่ายได้นะครับ ล้อมีการจับเป็นจังหวะ เช่นเดียวกับเจ้า Rocco นะครับ ในตระกูล Toyota เนี่ยนะครับ สี่ แอล ไม่บังคับปิด traction control สี่ แอล บวก traction control ซึ่งคุณสมบัตินี้มีอยู่ใน Toyota Fortuner ด้วยเพราะ Fortuner ไม่มี diff lock นะครับ แล้ว สี่ แอล สามารถที่จะเปิดหรือปิด traction control ได้ แต่เมื่อเราใส่ diff lock นะครับ ใน Revo Rocco นะครับ มันบังคับ ปิด เมื่อ diff lock ติด สี่ แอล บวก diff lock นะครับ traction control จะถูกปิด ทันทีนะครับ คราวนี้ปิดนะครับ มันก็ถ้าผมเชื่อมั่นว่าของ Toyota ปิดนี่แปลว่าปิดเลยนะครับ ไม่ไม่มีการ เรียกว่ามาเปิดให้อัตโนมัติ หรือจะมาแอบเปิดให้อัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีไม่มีนะครับ Toyota จะเป็นแบบนั้น ส่วนค่ายอื่นนะครับ หลายค่ายนะครับ เมื่อใส่ สี่ แอล แล้ว ไฟที่หน้าปัดนะครับ จะเขียนว่า traction control off อันนี้ผมกล้ายืนยันเลยนะครับ สี่ แอล นะ สี่ แอล traction control off ยังไม่ดิง diff lock เมื่อล้อมันถูก บริหารและหมุนฟรีนะครับ มันสมองกลมันบริหารแล้วเดี๋ยวมัน มันเปิดการลื่นนะครับ ไอ้ล้อที่ฟรีๆเนี่ยมันจับมาสู้ให้อัตโนมัติ มันจะค้านกันหน้าจอที่เขียนว่าเปิด เราไม่รู้หรอกนะครับ สายตาเราตอนนั้น นะครับ เราอาจจะไม่มีเวลาไปมอง ที่หน้าปัดนะครับ แต่มันพยายามจะทำให้เราสู้ผ่าน แต่คนที่ยืนนอกรถย้ำนะครับ คนที่ยืนนอกรถจะเห็นปฏิกิริยา ล้อเลยนะครับว่า สี่ แอล เนี่ยที่บอกว่าปิด traction control หลายยี่ห้อ เดี๋ยวมันก็เปิดให้นะครับ พูดง่ายๆมัน มันพยายามจะจับล้อฟรีให้นะครับ อ่ะ คราวนี้กลับมาที่คำถามว่า แล้ว สี่ แอล บวก diff lock ปิด Traction Control แล้วมีเบรกมี brake traction control ให้ไหมในล้อคู่หน้า สำหรับยี่ห้ออื่นผมต้องทำการบ้านนะครับไปลองศึกษาดูละว่ามันมีหรือเปล่านะครับอย่างเช่นค่ายของ Mitsubishi ค่ายของ Isuzu นะครับ นะครับก็ต้องไปหาสถานที่ที่ทำให้ล้อหน้าลอยขึ้นและล้อหลัง ต่ำลงนะครับในเชิงทะแยงแขวนแล้วกระดกนะครับเราจะดูที่ล้อคู่หน้าที่ลอยเฉพาะล้อที่ลอยว่ามันหมุนเป็นจังหวะหรือเปล่าถ้าหมุนเป็นจังหวะแสดงว่ามี brake traction เข้ามาช่วยจับ นะครับ เข้ามาช่วยจับนะครับ ผมฟันธงนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Rocco เมื่อยิง diff lock หลังที่ล้อคู่หน้า ไม่มีไม่มี brake traction นะครับที่จะมาจับล้อหมุนฟรีอีกข้างหนึ่งนะครับให้นะครับแต่สำหรับ Ford Ranger นะครับ มีสมาชิกโซเชียลนะครับเขายืนยันว่าเมื่อยิง diff lock มี brake traction มาให้ผมเองก็ได้ดูคลิปนั้นเออใช่มีจริงๆนะครับ คราวนี้ถามว่า brake traction มันพอหรือเปล่านะครับ พอบางสถานการณ์ครับบางสถานการณ์ไม่พอครับก็ฟันธงเลยนะครับเพราะว่ามีผู้ที่ใช้ Ford Ranger สามจุดสอง นะครับ ก็ ออกทริปกับบกนะครับ แล้วก็เขาก็ใช้ Ford Ranger สามจุดสอง Wildtrak นะครับเขาก็ยืนยันว่า Brake Traction นะครับมีที่ล้อคู่หน้าแต่ไม่เพียงพอภายหลังเขาก็ต้องไปใส่ diff lock ที่ล้อคู่หน้าอีกหนึ่งล้อ เพื่อที่จะให้มันหมุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าและหลังเท่ากัน คราวนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ฟันธงว่า Rocco เมื่อใส่ diff lock หลัง นะครับมันไม่มี brake traction เหมือนค่าย Ford นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปศึกษาค่ายอื่นๆต่อไปนะครับว่ามันมีคุณสมบัตินี้หรือเปล่า นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกันแข้งเกียร์หลักที่ยาวโอบลูกเกียร์สโลว์ผลิตจากเหล็กหนา สองจุดแปด มิลลิเมตร ตัดด้วยระบบเลเซอร์ ขึ้นรูปพับขอบ พ่นสีดำระบบ Powder Coat อย่างดี สนใจ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ บี เอ็ม ยู ห้าหกสี่เจ็ด